สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดเครื่องราง เอ้ย เปิดลูกบาศก์อันนี้กันดีกว่า แล้วก็จะมีสุ่มเครื่องรางด้วยนะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูครับ เนี่ยนะ เครื่องราง dark ครับ ซึ่งผมได้มาก็จากเอามาจากตรงนี้แหละ อีเวนต์เล่นนะครับ คือผมเลเวล มันเป็นการ์ด ไอเนี่ยมันเป็นการ์ดของเลเวลห้าสิบนะ ซึ่งมันจะให้ มันจะแจกตั้งแต่เวลหนึ่งเวลห้าสิบ แล้วก็เวลร้อยห้าสิบครับ ซึ่ง ผมได้ไอ้นี่มาเว้ย เออก็คือตอนนี้ผมเล่นได้แล้ว แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะได้รับการ์ดตำนานเดี๋ยวผมมาสุ่มให้ดูอีกทีหนึ่ง การ์ดตำนานเลยนะ ซึ่งอันนี้ผมได้แอบเปิดมาแล้วแหละ เออ แล้วเราเปิดให้ดูเลย เนี่ยครับ มันจะมีจี้ข้างล่างนะครับ ให้เราเลือกเอาเลยนะ เนี่ย ซึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีก็คือ เป็นโดนกักขังดีเจ แล้วก็จะเป็น เนี่ยครับ ไอ้ข้างล่าง รองเท้าติดปีกโค เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันดียังไงนะ ก็เราไปดูในสมุดภาพกันเลยครับ ที่ข้างล่าง ซึ่งก็ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขออภัยด้วยนะครับ มันมีนกแก้วอยู่ข้างๆ แล้วมันก็ร้อง เออเนี่ย แต่ของเราไม่ได้ไม่ได้เป็น dark นะ แล้วเราดูแบบเป็น dark ก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark เพิ่มนะ แล้วก็ เมื่อตกพื้นที่ของฉันเพิ่มภาพทางหกสิบแล้วก็ย้ายไปในแถวเมื่อตกพื้นที่ของฉันใน turn ของตัวเอง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังคุกนะครับ ก็ผมชอบไอ้ skill ขังคุกเนี่ยคือมันโหดนะ เนี่ยรองเท้าติดปีกโคแต่อันนี้เป็น dark ว่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นดูเป็น dark เลยก็ได้ เดี๋ยวนะสักครู่สักครู่ เมื่อเกิดคำเตือน victory นะครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขังคุกฝ่ายตรงข้ามหนึ่งครั้ง เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษ แล้วก็ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด อืม ซึ่งดีมากๆเลย เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นรองเท้าติดปีกโครนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น รองเท้าโครเลยแล้วกันนะ ไม่ใช่ dark นะ อันนี้ธรรมดาครับ รับไปเลย นี่ แล้วเราก็จะได้รับที่กล่องจดหมาย แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไอ้ตัวนี้ต่อกันเลยดีกว่าครับ เนี่ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เปิดไป โดนก๊อปปี้ เดี๋ยวนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์ค สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ รับแลนด์มาร์คเพิ่มบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อฝ่ายตรงข้าม อ๋อ ยิงระเบิด เออ ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าเกลือใช้ได้เลยนะครับ อืม หมดแล้วครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ